เรามาถึงตอนที่เจ็ดแล้วไม่น่าเชื่อเลย ผมผมสนุกมากที่ได้สอนพวกคุณนะ ผมรู้ว่าผมเป็นคนพูดตลอด หน้าตาท่าทางของคุณยอดเยี่ยมมาก คุณสนใจจริงๆ ในตอนนี้หัวข้อคือความอดกลั้น ความจริง และความรัก น่าจะเป็นตอนโปรดที่สุดของผม ในการกำจัดคริปโตไนท์นี่คือสามคำที่เราจำเป็นต้องพูดถึง ความอดกลั้น ความจริง และความรัก และให้เราไปดูที่คริสตจักรเมืองทิยาทิลา ที่จริงไม่ได้ดูที่คริสตจักร แต่ดูที่คำสอนของพระเยซูที่ไปถึงคริสตจักรทิยาทิลา ในพระธรรมวิวรณ์มีคริสตจักรเจ็ดแห่งในเอเชีย ที่พระเยซูเขียนไปถึง หากคำสอนที่พระเยซูส่งไปนั้นใช้ได้เฉพาะคริสตจักรในอดีต สิ่งเหล่านี้คงไม่ถูกบันทึกในพระคัมภีร์ ทำไม เพราะใช้ได้กับพวกเขาเท่านั้น แต่เพราะสิ่งเหล่านี้ถูกบันทึกในพระคัมภีร์ ก็หมายความว่าสิ่งนี้สามารถประยุกต์ใช้กับพวกเราได้ทุกวันนี้ด้วย สิ่งแรกที่ผมต้องอธิบายคือไม่ใช่เมืองทิยาทิลา แต่พระเยซูตรัสกับคริสตจักรทิยาทิลา เราไปดูสิ่งที่พระองค์ตรัสกัน แต่ผมขอบอกก่อนว่าผมจะปรับถ้อยคำในตอนนี้ ให้เหมือนว่าพระองค์กำลังตรัสกับเราเอง โอเค เข้าใจแล้วนะ ผมจะพูดด้วยกริยารูปปัจจุบัน เพราะยังมีผลกับเรา โอเค ตรัสว่าเรารู้ทุกสิ่งที่เจ้าทำ พระเยซูกำลังตรัสกับเราตอนนี้ โอเค เราเห็นความรักของเจ้า ความเชื่อ การรับใช้ และความอดทนอดกลั้นของเจ้า และเราเห็นว่าเจ้าดีขึ้นเสมอ ในทุกสิ่ง ตอนนี้คือตอนที่น่าคิดที่สุด อะไรคือสิ่งแรกคือเหตุผลที่ทำให้พันธกิจล้มเหลว ความรักต่อพระเจ้า ถ้าดูคริสตจักรเมืองเอเฟซัส พระเยซูตรัสว่าเจ้าหลงลืมรักแรกใช่ไหม ไม่ใช่โบสถ์นี้หรือโบสถ์ของเรา เรารักหนักแน่น เรารักมั่นคง แถมยังรับใช้เข้มแข็ง ความเชื่อของเราแข็งแกร่ง เราอดทนอดกลั้น ให้ผมบรรยายต่อไปอีกขั้น เราพัฒนาตนเองในทุกประเด็นพวกนี้ อะไรที่ศิษยาภิบาลไม่ต้องการได้ยิน พระเยซูตรัสเกี่ยวกับคริสตจักรของตน โอเค นี่คือพระเยซูตรัสเอง ทรงบอกว่าเราพัฒนาขึ้นทุกวัน นี่เป็นคริสตจักรที่ดี เข้มแข็ง เติบโต เขารับใช้ชุมชน รักชุมชน ใช่ไหม โอเค ให้เราดูที่พระองค์ตรัสต่อไปอย่างไร โอเค ผมอยากให้แน่ใจว่าทุกคนเข้าใจเหมือนกัน นี่ไม่ใช่คริสตจักรที่อยู่กับที่ แต่เป็นคริสตจักรที่เติบโต โอเค จากคำชม พระเยซูหันไปตำหนิตรัสว่า กันนั้นเรามีข้อติติงเจ้าคือ เจ้าอนุญาตให้ผู้หญิงนั้น เยเซเบลนั้นที่เรียกตนเองว่าผู้เผยพระวจนะ นางทำให้ผู้รับใช้ของเราหลงไปประพฤติผิดทางเพศ และกินของที่เซ่นไหว้แก่รูปเคารพ ทำไมถึงชื่อเยเซเบล จะมีใคร เพราะคุณต้องรู้ว่ามีคนยิวมากมายในคริสตจักรเหล่านี้ใครจะตั้งชื่อลูกว่าเยเซเบลหลังจากอ่านหนึ่งและสองพงศ์กษัตริย์ โอเคแล้วเราไม่เชื่อว่าจะมีผู้หญิงจริงตามประวัติศาสตร์ชื่อเยเซเบลผมมีอีกเหตุผลด้วยและพระคัมภีร์ฉบับ New Living ก็เชื่อเช่นนั้นเหมือนกัน ก็เพราะ พระเยซูตรัสว่า เยเซเบลนั้น คุณรู้จักอเล็กลูกชายของผมมักแหย่คนอื่นเล่นอยู่เรื่อยๆใช่ไหมถ้าผมพูดว่าอเล็กเขาคือตลกนั้นผมไม่ได้บอกว่าชื่อของเขาคือตลกผมบอกว่าเขาคือตลกที่เก่งมากใช่ไหม พระเยซูตรัสว่าเธอคือเยเซเบลนั้น พระเยซูกำลังบอกว่าเธอก็เป็นเหมือนเยเซเบลคนที่หนึ่งและสองพงศ์กษัตริย์บันทึกไว้ คุณตามทันนะ ให้เราดูที่เยเซเบลจากหนึ่งและสองพงศ์กษัตริย์กัน ถ้านั่นเป็นต้นแบบ คุณโอเคนะ หนึ่งและสองพงศ์กษัตริย์บันทึกว่าเยเซเบลเป็นราชินีแห่งการไหว้รูปเคารพเธอใช้อิทธิพลของเธอจนรูปเคารพมีทั่วไปจนกระทั่งอิสราเอลหลงไหลไปหมดมีแค่ชายคนเดียวที่ขึ้นต่อต้านเธอคือเอลียาแม้ว่าสุดท้ายเองก็หนีตายจากมือเยเซเบลแต่เขาก็สู้ คนของนางรู้ไหมว่าคนของนางคือใครพวกเขาคือคนที่ได้ผลประโยชน์จากนางพวกสื่อสาธารณะทั้งหลายพวกเขาคือผมต้องพูดต่อไหมแล้ว เมื่อเอลียาท้าทายทั้งประเทศว่าจะรับใช้พระเจ้าไหม พวกท่านจะเหยียบเรือสองแคมนานสักเท่าใดหากพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าจงติดตามพระองค์หากบาอัลเป็นพระเจ้าก็ไปติดตามเขาเถิดบาอัลเป็นรูปเคารพคุณคิดถึงอะไรเมื่อได้ยินคำว่ารูปเคารพทำบาป ตัดสินใจและติดตามสิ่งเหล่านี้อิสราเอลงมงายไปหมดแล้วเอลียาเลยต้องท้าทายพวกเขา ให้เรากลับมาที่ทิยาทิลา ถามคำถามตัวเองว่า สมาชิกคริสตจักรเติบโตในความรักในการรับใช้ในความเชื่อแห่งนี้ได้ลงมือทำผิดศีลธรรมทางเพศจริงหรือพวกเขาทำหรือกินอาหารที่เซ่นไหว้รูปเคารพหรือผมคิดว่าไม่ เหตุผลที่ผมไม่เชื่อเพราะ เปาโลไม่ได้ประณามการกินอาหารที่เซ่นไหว้รูปเคารพกลับไปอ่านที่หนึ่งโครินธ์บทแปดและโรมบทสิบสี่เปาโลบอกว่าเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณใช่ไหม ทำไมพระเยซูประณามสิ่งที่พระวิญญาณตรัสผ่านเปาโลว่าไม่เป็นไรล่ะ โอเค ถ้าคุณอ่านคู่มือพระคัมภีร์ส่วนใหญ่จะบอกว่าพวกเขาไม่เชื่อเหมือนผม แต่เชื่อว่ามีการสอนให้ทำผิดศีลธรรมทางเพศและเรื่องของรูปเคารพจริงแต่เป็นรูปเคารพของการจงใจทำบาป โอเคเอาล่ะ และผมอยากจะขอเน้นตรงนี้ว่า สิ่งเหล่านี้ไม่สำคัญ รู้ไหมว่าอะไรคือเรื่องสำคัญ สังเกตคำตำหนิของพระเยซู ประเด็นอยู่ตรงที่การดำเนินการที่จริงการไม่ดำเนินการของคริสตจักรต่อบาปที่รู้ชัดหรือรูปเคารพ เพราะว่าดูตรงนี้ดีๆพระองค์ทรงตรัสว่าเรามีข้อจะติติงเจ้าเจ้าอนุญาตให้ คำว่าอนุญาตแปลว่าคุณยอมหรืออนุญาตให้เกิดขึ้น พูดอีกแง่ คุณไม่ห้ามเธอ คุณไม่ยอมหยุดเรื่องนี้ หรือป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องนี้ ดังนั้น พระเยซูกำลังจัดการกับคนเหล่านี้ ในคริสตจักรทิยาทิลาอาจมีผู้หญิงสักคนที่มีอิทธิพล และเธอทำให้คนมากมายหลงไปด้วย แล้วพระเยซูก็จัดการกับเธอพร้อมกับคนที่หลงผิด และกำลังจัดการกับคริสตจักรที่ไม่ทำอะไร เจ้ายอมทนกับสิ่งนี้ เจ้าไม่ยอมเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ โอเค พระเยซูตรัสว่าเราให้เวลาที่นางจะกลับใจ แต่นางไม่ยอมหันกลับ ชัดว่ามีการเตือนแล้ว และพวกเขาไม่ยอมฟังคำเตือน ตอนนี้พระองค์กำลังจัดการกับคริสตจักรที่ทนกับเรื่องนี้ โอเค คริสตจักรนี้คงจะมีคำสอนที่หนุนใจและเสริมสร้าง แต่ไม่กล้าเตือนหรือแก้ไขสิ่งผิด คุณตามผมทันนะ คงเป็นเหมือนกับคุณอยู่ในตึกที่กำลังมีไฟไหม้อยู่ คุณจะทำยังไงถ้าอยู่ในตึกที่ไฟไหม้อยู่ และคนกำลังหลับอยู่ในตึกนี้ ไม่ได้แล้ว เราต้องรีบให้คนออกจากตึกใช่ไหม อัครทูตยูดาห์ก็อยู่ในสภาพเดียวกันอย่างนี้ เมื่อบอกว่าเพื่อนที่รักทั้งหลาย แม้ข้าพเจ้ากระตือรือร้นอย่างยิ่ง ที่จะเขียนถึงท่านเกี่ยวกับความรอดที่เรามีอยู่ร่วมกัน ข้าพเจ้ารู้สึกว่าจำเป็นต้องเขียนมาให้กำลังใจท่าน ให้ต่อสู้เพื่อความเชื่อ ซึ่งท่านได้มอบหมายแก่ประชากร ของพระเจ้าเพียงครั้งเดียวเป็นพอ เนื่องจากมีบางคนได้แอบแฝงเข้ามาในหมู่พวกท่าน คำพิพากษาของคนพวกนี้ได้ถูกบันทึกไว้นานแล้ว พวกเขาเป็นคนอธรรมไม่ยำเกรงพระเจ้า พลิกผันพระคุณของพระองค์มาเป็นใบเบิกทางให้ทำผิดศีลธรรม สถานการณ์เหมือนกันเลย ยูดาห์ต้องการเขียนเกี่ยวกับสวรรค์ การเป็นทูตของพระเยซู พระพรมากมายของการติดตามพระเยซู อำนาจเยียวยารักษาของพระเจ้า แต่ยูดาห์บอกว่าเขาเขียนเรื่องพวกนี้ไม่ได้ เพราะมีเรื่องที่สำคัญกว่า เรื่องที่ข้าพเจ้ากำลังเตือนพวกท่านเกี่ยวกับคนที่กำลังพลิกผันพระคุณของพระเจ้ามาเป็นใบเบิกทางให้ทำผิดศีลธรรม เห็นไหมว่าคนพวกนี้เทศนาถึงพระคุณที่เป็นใบเบิกทาง ไม่ใช่พระคุณที่เสริมกำลัง เรื่องทำนองเดียวกับที่ทิยาทิลา ดังนั้นยูดาห์เลยต้องบอกว่าผมต้องทำตัวเป็นพ่อที่ดีด้วยการเตือนพวกคุณเรื่องนี้ ผมบอกได้เลยผมเข้าใจความรู้สึกของยูดาห์ปัญหาที่เขาเผชิญ ความหงุดหงิดด้วย รู้ไหมบางครั้งผมก็เป็นแบบนี้เลย อยากจะเขียนหนังสือแง่บวก หนุนใจ ให้กำลังใจ เพราะมีใครบ้างไม่อยากได้กำลังใจ การหนุนใจเป็นส่วนหนึ่งของพระกิตติคุณ ดังนั้นอย่าเข้าใจผมผิด รวมทั้งการเสริมสร้างและการเตือนสติด้วย เราทุกคนต้องการคำหนุนใจ รวมพวกเราด้วย แต่คุณไม่อาจเทศนา พระประสงค์ทั้งสิ้นของพระเจ้าโดยการหนุนใจอย่างเดียว และคริสตจักรมักไม่ถอยจากเรื่องนี้ เราไม่ต่างจากที่ยาที่ลา และพระวิญญาณสำแดงว่าเรากำลังเติบโตในความเชื่อในความรักการรับใช้ แต่เรากลับไม่ยอมเผชิญหน้า อะไรทำให้คนเข้าไปหาพระเยซูตัวปลอม คุณพอจะเห็นภาพไหม มีภาษิตลาตินบอกว่า การเงียบก็คือการยอมรับ การเห็นด้วย เราต้องพูดเมื่อเราพูดได้อยู่ เมื่อพูดถึงเรื่องผู้นำ ผมขอบอกว่า การเงียบก็สื่อบางอย่าง ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่โอเค ทำต่อไปได้ พระเยซูบอกชัดว่า คนที่หลงเชื่อคำสอนผิดของนางต้องทนทุกข์ เว้นแต่จะกลับใจ และนี่เป็นเรื่องจริงจังมาก เพราะไม่ได้ตัดกับเมืองนี้ แต่ตัดกับคริสตจักรที่นี่ คำถามคือ อะไรอยู่เบื้องหลังการทนต่อการทำบาปนี้ ทำไมคริสตจักรนี้ คนเหล่านี้ที่ยูดาห์เขียนถึง ทำไมพวกเขาทนเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ ไม่เผชิญหน้า การเข้าใจคลาดเคลื่อนของคำว่ารักแท้ นี่คือสาเหตุที่พวกเขาอดทน ถ้าดูเอเฟซัสบทสี่จะเห็นคำตอบชัด ในพระคัมภีร์ตอนนี้เปาโลบอกว่า คุณหรือคุณรู้จักใครที่ไม่พูดภาษาอังกฤษไหม คุณจะได้คำสอนที่ให้แรงบันดาลจากจอห์นและลิซ่าบีเวียเพิ่มไหม ไปที่ คาวไลบรารี ดอท โอ อาร์ จี เพื่อดาวน์โหลดวิดีโอและสื่อต่างๆได้ฟรี เลือกภาษา เลือกสื่อที่ต้องการจากห้องสมุดขนาดใหญ่ อีบุ๊ก วิดีโอศึกษา หนังสือเสียงและสื่อการสอน รายการทีวี พระคัมภีร์ และอีกมากมาย เรียนรู้เพิ่มเติมที่ คาวไลบรารี ดอท โอ อาร์ จี เราจะไม่ถูกพัดด้วยอิทธิพลของคนที่พยายามหลอกล่อเราด้วยคำลวงอันแยบยลที่ฟังคล้ายความจริง ผมขอบอกแบบนี้ว่าคำสอนเท็จจะคล้ายความจริง แต่มันจะแยบยลดูที่เปาโลกล่าวตรงนี้ว่าการตอบโต้เรื่องนี้คือการที่เราพูดความจริงด้วยความรัก เราจะเติบโตขึ้นในทุกสิ่งเป็นเหมือนพระคริสต์คนอาจเข้าใจผิดคิดว่าคำสอนเท็จเป็นความจริง แล้วเราจะต่อสู้กับเรื่องนี้ได้อย่างไร ด้วยการพูดไม่ใช่แค่พูดความจริง แต่พูดความจริงด้วยความรัก ถ้าแค่พูดความจริงเราจะกลายเป็นพวกบทบัญญัตินิยม ถ้าแค่พูดด้วยความรักเราจะกลายเป็นพวกทำตามใจ แต่เมื่อพูดความจริงด้วยความรัก เราจะมีเกราะที่เหมาะสมเพื่อปกป้องให้เราปลอดภัย นี่คือเหตุผลที่เปาโลกับคริสตจักรเมืองโครินธ์ว่า ยิ่งเปาโลรักพวกเขาเหมือนพวกเขารักเปาโลน้อยลง เพราะชาวโครินธ์ไม่ชอบคำเตือนสติ เขาไม่ชอบมัน เขาอยากได้แค่คำหนุนใจ คำให้กำลังใจ ให้เปิดใจกัน โอเค ผมจะอ่านตรงนี้จากบันทึกของผม เราเลี่ยงไม่พูดความจริงฝ่ายวิญญาณบางเรื่อง เพราะเราเห็นว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ความรักที่เราปรารถนา ความจริงคือเราเลี่ยงไม่บอกให้คนอื่นออกจากสภาพที่เขาเป็น ไม่ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต เราเห็นว่าการเรียกให้ใครกลับใจเป็นการขาดความรัก ความอ่อนโยน ความเมตตาสงสาร ลองดูวิดีโอนี้ด้วยกันครับ
เฮ้ยเพื่อนดูนั่นสิ ลาบราดูโด
อะไรนะ
ตรงนี้
<laughs> ใช่ ฉันชอบพันธุ์นี้นะ
แจ๋วมาก
ใช่ ครึ่งลาบา ครึ่งมูโด
เดี๋ยวอะไรน่ะ
เหลือเชื่อเลย
มูเดิลเหรอ
ใช่
ไม่นั้นไม่ใช่ไม่มีทาง
ไม่ไม่ มันบูเดิลแน่
นั่นเดฟที่อยู่คณะเศรษฐศาสตร์นี่
เออใช่
เขามาทำอะไรบนนี้
เขาอาจจะอยากมาชมวิวมั้ง
เดี๋ยวเดฟตาบอดไม่ใช่เหรอเราต้องเตือนเขา เฮ้ยเฮ้ยเดฟ
โว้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 เพื่อน นายจะทำอะไรอ่ะ นายจะบอกเดฟว่าควรทำอะไรไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นายตาบอดเหรอ
อ่าไม่
โอเค ถ้าอย่างนั้นนายก็ไม่รู้ว่าเดฟผ่านอะไรมาบ้าง นายไม่เข้าใจเขาจริงๆหรอก ก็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 แค่ปล่อยให้เขาเป็นเขาอะเขาโอเคดี
นั่นเขากำลังลื่นลงไปนะ
เออโอเคโอเค นายจะยุ่งอะไรกับเขาเพราะแค่ลื่นไถลเนี่ยนะ คือทุกคนก็ลื่นไถลกันได้ มันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่คือแบบว่า
ฉันไม่ได้แคร์ที่เขาลื่นฉันแค่อยากช่วยไม่ให้เขาตกหน้าผา
เออไม่ไม่ไม่ฟังนะ ฉันคิดว่าสิ่งที่นายควรทำคือแค่รักเขาอย่าไปชี้จุดด้อย
แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวกันยังไงล่ะ
คือมันเป็นการ มันเกี่ยวสิ มันสำคัญมากเลยนะ โอเค อย่างเช่น ถ้านายชี้จุดอ่อนเขา เขาจะรู้สึกว่านายไม่รัก ไม่ได้รับการยอมรับ คือทุกคนก็ต้องการการยอมรับ
ฉันก็แค่อยากช่วยไม่ให้เขาตกหน้าผาเขายังไม่หยุดเลยเฮ้ยเดฟ
เฮ้ยหยุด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 เลยหยุดเลยหยุดเลย นายกำลังตะโกนใส่คนตาบอด หลายคนจะไม่พอใจเอานะ
นายเป็นบ้าอะไร
คิดดูสิคนจะไม่ชอบเรา จะเป็นยังไงล่ะ ถ้าเขาไม่ชอบพวกเราอีกเลย ฮะ นายคิดเรื่องนี้บ้างไหม นายคิดไหม
เดฟอาจจะตายฉันต้องบอกเขาเฮ้ยเดฟเดฟ
โอ้ไม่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 
เอ่อมีใครอยู่ตรงนั้นไหมครับ
เออใช่เดฟเป็นไงบ้าง ฉันชาลีที่โรงเรียนไง
โอ้สวัสดีครับ
หยุดนะหยุดทำอย่างนี้กับเดฟ
เออคุณพอจะช่วยได้ไหมครับ ดูเหมือนผมกำลังหลงทางครับ คุณช่วยบอกหน่อยครับ ผมไปถูกทางหรือเปล่าครับ
เออใช่บางทีเขาอาจจะหลงทาง
บอกเขา ใช่
นายพูดถูก เราต้องให้กำลังใจเขา เออใช่ใช่ถูกทางอยู่เดฟ นายไปได้ดีเพื่อน รู้ไหม ฉันดีใจที่นายออกมานี่ ฉันภูมิใจที่นายมาเดินป่า นายทำได้ดีแล้วเพื่อน เดฟดีมากเลย
โอ้ย โอเค ขอบคุณครับ ดูสิ ผมมาถูกทางอยู่
ดูนะ เขาจะหาทางออกได้เอง แค่รักเขาให้มากๆ เมื่อเขามีปัญหา ใช่ ถูกแล้วเพื่อน เดเดฟ เดเดฟ นายทำอะไรอ่ะ เดเดฟ เดฟ เดเดฟ เออ ฮะ
นี่น่าคิดมากจริงไหม ให้เรามาคิดและคุยเรื่องนี้กัน จะประยุกต์เรื่องนี้กับชีวิตเราได้ยังไงนะ นี่ คือเดฟ เขาตาบอด กำลังเดินตกเขา ตายแน่นอน ชาลีแค่สนใจว่าทำยังไง เดฟจะเดินไม่กี่ก้าวสุดท้ายด้วยความสบายใจ เมื่อเราอยู่ในโบสถ์ที่สนใจแค่คำว่าทำยังไงให้คนรู้สึกดี มีแต่คำหนุนใจเราแค่อยากให้วันนี้เป็นวันสุดยอดประสบการณ์ในชีวิตคุณ เราอยากให้คุณสนุกกับชีวิต เราแค่สอนแค่นั้นเอง สิ่งที่เราทำที่จริงคือการปล่อยให้คนตาบอดมากมายเดินตกหน้าผา แค่ช่วยให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นนิดนึง รู้ไหมว่าเมื่อคุณทำแบบนั้น คุณไม่ได้รักคนเหล่านี้เลย เรื่องน่าเศร้าก็คือ เมื่อเราหวังดีพูดเตือนด้วยความรัก ด้วยส่วนใหญ่เราถูกมองว่าเป็นพวกหัวรุนแรง เต็มด้วยความเกลียดชัง ทั้งที่จริงเราพยายามช่วยเขาให้พ้นจากความตาย ที่จริง เหตุผลที่เราไม่เตือนกันเพราะเรามองชีวิตแค่ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ปี นี่คือมุมมองของเรา คริสเตียนมากมายในโลกตะวันตกมองชีวิตแค่ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ปี มันเหมือนกับไปงานเลี้ยงในงานแต่งงาน โต๊ะอาหารเต็มไปด้วยของหวานมากมาย ถ้าเรามีมุมมองอยู่แค่วันเดียว เราจะทำอะไรครับ เราจะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าใช่ไหม แต่ถ้าผมมองว่าเรามีหกเดือน ผมจะไม่กินเลยหรือกินของหวานสักชิ้นก็พอ ทำไม เพราะผมไม่อยากจะปวดท้องในวันต่อไป ผมไม่อยากจะอ้วนขึ้นห้ากิโลในอาทิตย์ถัดไป ไม่อยากแลกสุขภาพระยะยาวกับของพวกนี้ ใช่ไหม คนก็จะทำให้ผมลำบาก เอาหน่า บีเวีย สนุกกับชีวิต นี่ไม่ใช่สนุกกับชีวิต แค่สนุกวันนี้ นี่คือสิ่งที่พวกเราทำกัน เราทะเลาะกัน เราพูดว่า คุณไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง คุณไม่รู้เรื่อง คุณไม่รู้จักเบื้องหลังชีวิตเขา แต่เดี๋ยวนะ เรากำลังเลี่ยงไม่พูดความจริงกับคนอื่น เพราะเราไม่อยากถูกมองว่าเป็นพวกหัวรุนแรงงั้นเหรอ คุณเข้าใจนะ คุณรู้ใช่ไหมว่านรกมีจริงๆ มีนรกจริงๆ พระเยซูพูดถึงนรก เปาโลพูดถึงนรก ยอห์นพูดถึงนรก ลองดูที่พระคัมภีร์ ยอห์นบอกว่าพวกเขาจะทรมานทั้งวันและคืน ชั่วนิรันดร์ โอเค ดูที่มัทธิว พระเยซูบอกว่าพวกเขาจะถูกลงโทษเป็นนิจ แปลว่าการลงโทษจะไม่มี ไม่มี ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นนิจแปลว่าไม่มี ไม่มีวันจบ คนเหล่านี้จะถูกลงโทษให้พินาศชั่วนิรันดร์จากการที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าอีก บทลงโทษของนรกคือการพ้นจากชีวิต พ้นจากพระพักตร์พระเจ้า พระเจ้าไม่ได้สร้างนรกให้คน แต่สร้างเพื่อมารและสมุนของมัน มารหลอกอดัมและพระเยซูมาเพื่อช่วยเรา แต่ตอนนี้เราอยากให้ทุกคนสนุกรื่นเริงกับ เจ็ดสิบแปดสิบ ปี ขณะที่ยากอบบอกว่าชีวิตนี้เป็นเหมือนหมอกเมื่อเทียบกับชีวิตนิรันดร์ มันเป็นศูนย์เมื่อเทียบกับชีวิตนิรันดร ประเด็นคือความรักแท้คืออะไร มันคืออะไร หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อแปดบอกว่าพระเจ้าคือความรัก พระเจ้าทรงเป็นความรัก พระเจ้าไม่ได้มีความรัก แต่เป็นความรักแก่นแท้ของพระเจ้าคือความรัก เราสิ่งที่พระเจ้าสร้างจะบอกพระผู้สร้างว่าว่าทรงเป็นใครหรือ เรากำหนดพระองค์หรือ ไม่ พระองค์คือผู้กำหนดความหมายของความรัก ขณะที่ผมอธิษฐานตอนกำลังเดินอยู่ที่ชายหาด เป็นชายหาดที่สวยงามมาก ในตอนเช้าตรู่ พระวิญญาณตรัสกับผมว่า ลูก คริสตจักรเน้นแต่เปลือกของความรัก แต่ไม่เน้นแก่นของความรัก พระวิญญาณทรงสำแดงกับผมแบบนี้ที่ชายหาดนั้น สมมติว่าผมมีเด็กเล็กอยู่ ผมพยายามจะสอนเด็กคนนั้นถึงความแตกต่างระหว่างชายและหญิง ถ้าผมบอกเด็กว่าชายมีสองตา ชายมีหนึ่งจมูก มีสองหู มีผม มีสองแขน มีสองมือ มีสองขา เด็กคนนี้จะมองผู้หญิงสักคนแล้วบอกว่านั่นผู้ชายแน่นอน ทำไม เพราะผมไม่ได้บอกความแตกต่างระหว่างชายและหญิง ผู้หญิงมีหน้าอก ผู้หญิงมีระบบเจริญพันธุ์ที่แตกต่างจากผู้ชาย ใช่ไหม ผมยังไม่ได้สอนเด็กชายว่าต่างจากผู้หญิงอย่างไรเลย จริงไหม พระเจ้าตรัสว่าเจ้าเอาแต่สอนถึงเปลือก ความรักนั้นอ่อนโยน โลกมีความรักที่อ่อนโยน ความรักนั้นอดทนนาน เจ้าจะเห็นคนในโลกที่ชื่นชมคนอดทนนาน คุณตามทันนะ ผมต้องพูดทุกคำในรายการนั้นไหม แต่ข้อแตกต่างนั้นก็คือ ความแตกต่างระหว่างรักของโลก กับรักของพระเจ้า หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสาม ดูที่นี่ ความรักของพระเจ้า ความรักของพระเจ้า โอเค ไม่ได้บอกว่ารักอดทนนาน กระทำคุณให้ การรักพระเจ้าคือการเชื่อฟังพระบัญชาของพระเจ้า โอเค ถ้าไม่ได้ใจดูสองยอห์นบทที่หนึ่งข้อหก ความรักคือการที่เราดำเนินชีวิตตามพระบัญญัติของพระองค์ด้วยความเชื่อฟัง ถ้านั้นไม่พอให้เราไปดูที่พระเยซูตรัสสอน โอเค ฟังคำตรัสสอนของพระเยซู พระเยซูตรัสแบบนี้เอง เป็นพระบัญชา ไม่ใช่คำแนะนำว่าผู้ใดที่ยึดถือและเชื่อฟังคำบัญชาของเรา ผู้นั้นก็คือผู้ที่รักเรา แล้วถ้าเราสนใจแค่เปลือกไม่สนใจความแตกต่างระหว่างความรักของพระเจ้ากับความรักของโลก ที่อยู่ในโลก เช่นผมเป็นคนอดทนนานกระทำคุณให้ไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคายไม่ฉุนเฉียวไม่เห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียวแต่ แต่ผมยังดูรูปโป๊เป็นประจำ ผมยังนินทาเป็นประจำ ใช้ชีวิตในบาปอย่างเต็มใจ นั่นคือรักไหม ไม่ ใช่ รักแท้ไม่อดทนนาน ไม่เห็นแก่ตัว ไม่หยาบคาย แต่ก็รวมถึงการรักษาพระบัญชาของพระเยซูด้วย พูดง่ายๆ ถ้าผมจะพูดจากอีกมุมบ้าง ถ้าเรารักษาพระบัญชาทั้งสิ้นของพระเยซู แต่ผมยังหยาบคาย ผมก็ไม่ได้รักษาพระบัญชาจริงๆ ผมไม่อดทน นั่นก็ไม่ใช่ความรัก ความรักคือทั้งหมด คุณไม่อาจเอาแค่อวัยวะเพศชายและหญิงมา แล้วบอกว่านี่คือผู้ชาย มันต้องมาทั้งหมด เมื่อผมอยู่ในความรักของพระเจ้าจริง ผมจะอดทนนาน ผมจะไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่ยะโสโอหัง ไม่จองหองพองขน จะเชื่อในส่วนดีของทุกคน แต่ผมก็รักษาพระบัญชา นี่ คือเหตุที่เปาโลบอกทิโมธี ก่อนที่เปาโลจะจากโลกนี้ไป เขาบอกว่า จงประกาศพระวจนะ จงเตรียมตัวให้พร้อม ทั้งขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสทั้งที่ดูเหมือนว่าจะทำให้คนอื่นชื่นชอบเราหรือจะไม่มีก็ตาม แม้ว่าคนอื่นจะไม่ชอบเรา ชาลีห้ามเพื่อน ไม่ให้เตือนเดฟที่กำลังจะเดินตกหน้าผา ชาลีไม่ต้องการขัดแย้งกับใคร ทำทั้งที่ยามสะดวกและไม่สะดวก ทั้งที่มีคนรับฟังหรือไม่ก็ตาม ทั้งที่มีคนรับฟังหรือไม่ก็ตาม นักเทศพระวจนะพระเจ้าต้องชี้ให้เห็นวิถีชีวิตผิดพลาดของเขา นี่คือคำพูดสุดท้ายของเปาโลก่อนจากโลกถึงทูตหนุ่มของพระคริสต์ที่ชื่อทิโมธี รักแท้ รักแท้ ต้องมีความจริงเสมอ รักไร้ความจริงจากพระวจนะพระเจ้าก็ใช่รักแท้เลย เป็นรักจอมปลอม โลกเราสังคมของเราในวันนี้กำลังเดินออกจากความจริง เรามีความรักจอมปลอมไม่ใช่รักแท้ของพระเจ้าเลย และนั่นคือแรงจูงใจ ให้เราสร้างพระเยซูตัวปลอม พบกันข้างหน้าครับ